โซเชียลมีเดียเนี่ยอาจารย์ คนที่จะมาเขียนที่จุฬาเนี่ยให้กับสำนักพิมพ์จุฬาเขาก็มองว่าโอ้โห ต้องเป็นนักวิชาการ ต้องมาปรับสไตล์ในการเขียนให้มันดูน่าเบื่อ ให้มันดูเป็นแนวทาง ทีนี้คนธรรมดาจะมาเป็นได้ไหมอาจารย์คนที่เป็นบล็อกเกอร์ธรรมดาที่มีผลงานดีๆครับ
อันนั้นน่าจะเป็น บทบาทของสำนักพิมพ์เอกชนมากกว่า นะครับ คือมุ่งไปในเชิงที่จริงแล้วไม่ว่าจะเขียนหนังสือให้ สำนักพิมพ์ไหนก็ตามเนี่ย มันก็ต้องสอดคล้องกับนโยบายของสำนักพิมพ์
ครับ
แต่ละสำนักพิมพ์ เพียงแต่ว่านักเขียนอาจจะต้อง ค้นให้เจอว่าสำนักพิมพ์ไหนเป็นสำนักพิมพ์ ในรูปแบบเดียวกับเรา นะครับก็คือต้องเลือกสำนักพิมพ์
ครับผม
ถ้าเราเลือกส่งสำนักพิมพ์ผิดที่มันไม่ตรงนโยบายมันก็ไปไม่ได้ ครับ ทำนองกลับกันเนี่ยณปัจจุบันหนังสือวิชาการ ก็ถือว่าเขียน
Trân trọng kính chào quý vị khách hàng đã đến tham quan và mua sắm tại gian hàng Vinabook.
โดยความ ตามใจ
Kính thưa quý khách hàng, hiện nay tại gian hàng Vinabook đang có chương trình quay số trúng thưởng 100% với những phần quà rất hấp dẫn đến từ
ของ ผู้เขียนเป็นหลัก เรา ก็ต้องพยายาม ปรับ เพื่อให้เข้ากับ การตลาด
แล้วถ้าใครจะมาเขียนให้กับจุฬาเนี่ย
Vinabook. Xin mời quý khách hàng có hóa đơn mua sắm từ 100.000 đồng trở lên
ต้องเป็น นักเขียนประมาณไหนครับ อาจารย์
tham gia chương trình quay số trúng thưởng
หลัก คือต้องเป็นตำราหนังสือวิชาการ
100% những phần quà hấp dẫn của Vinabook.
หนังสือตำรา วิชาการ
สองคือ
Xin vui lòng quý khách hàng có hóa đơn mua sắm từ 100.000 đồng trở lên vui lòng tiến đến quầy Vinabook Leader để tham gia chương trình quay số.
อาจ จะเข้ากับการ ตลาดได้บ้าง แต่ไม่ มาก นะครับ
Xin chân thành cảm ơn.
ทำนองกับการซึ่งมันก็กลายเป็นจุดอ่อนของสำนักพิมพ์จุฬาคือ หมายความว่าถึงแม้ว่าไหนจะเขียนและขายได้แน่ ก็อาจจะไม่พิมพ์ถ้ามันไม่มีวิชาการ
ครับ
ครับผม
Vào lúc 15 giờ chiều ngày hôm nay tại gian hàng Vinabook,
วิชาการ เน้นวิชาการครับ
quý độc giả sẽ được giao lưu và.
ขอบคุณครับ